คู่รักคนดังปิดฉากรัก ฝ่ายหญิงฟาด 8 ปีแพ้1เดือน เป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ คบกันมา 8 ปีแต่ต้องปิดฉากรักลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับคู่ของบาสตี้ ฐิติกร และปอนด์ พงศกร ในขณะที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาตลอด 8 ปี ก็มีทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของคู่รักค่ะ แต่ก็มีโมเมนต์หวานๆให้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งในโซเชียลเช่นกัน จนกระทั่งถึงวันที่ทั้งคู่ตัดสินใจแยกทางกันค่ะ โดยบาสตี้ได้โพสต์ว่า จบสถานะ บางที 8 ปีที่ผ่านมา เราอาจจะใช้ชีวิตร่วมกันจนมันมาถึงทางที่เราสองคนต่างใช้ชีวิต หากเราเกิดมาคู่กันจริง สักวันเราจะกลับมาเจอกัน ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอนะ จบกันด้วยดี รักเสมอ บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เข้าใจกัน ยิ่งอยู่ด้วยกันมันจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง หากเราห่างๆกันมันอาจจะทำให้ทุกอย่างกลับมาดีกว่าเดิมในอนาคต ขอบคุณ 8 ปีนะ ล่าสุดนะคะ บาสตี้ก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยได้โพสต์ใน Facebook พงศกรวรรณวงศ์ระบุว่า 8 ปีกูแพ้1เดือนว่ะ ไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ แพ้แล้ว และเอาตามตรง 8 ปีที่ผ่านมา มันก็ต้องมีดีและมีเรื่องแย่บ้าง แต่มองในทางกลับกัน ไม่เคยคิดว่าสิ่งที่ดีที่มันผ่านมาเลย เราแพ้1เดือนว่ะ เขาคงจะพูดดีทำดีมากกว่า 8 ปีที่ผ่านมามั้ง ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับ เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ